และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บที่สุดใน3โลก
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะอันนี้ทำไงต่อครับ
มองนี่หรือมองนี่อ่ะ
มองอันนี้ต้องแอปมองอันนี้ใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะอันนี้ทำไงต่อครับ
เร็วมาก
เราต้องเอากรรไกรมาตัดแบ่งกันพวกเรา
นี่ไง ก็คือไม่รู้เลยว่ามันคือตอนไหน
ด้วย
นี่ไม่เป็นสติกเกอร์
จะบอกพี่ผู้ถ่ายตู้สติ๊กเกอร์เหรอ
นี่
แขกเอ่ย
นั่นน่ะสิคนไหนแขก
คนไหนแขกคะ ไปอีกค่ะไปอีก
ฉีดยากันใหญ่
คนไหนแขกเอ่ย
นั่นน่ะสิคนไหนแขก
คนไหนแขกคะ
เรื่อง
บุพเพสันนิวาส2ค่ะ ของค่าย PBS
เล่นเป็นอะไรบอกได้ไหม
บอกไม่ได้พี่หนุ่มเขาห้ามเลยนะเขาบอกว่าพี่กิ๊กห้ามบอกเลยนะห้ามบอกใครแม้แต่คนเดียวยิ่งพี่หนุ่มนี่ต้องยิ่งห้ามเลยนะบอกพี่หนุ่มคนเดียวนี่ปากสว่างหมดเลย พี่หนุ่ม โอ้ จะไม่บอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่บอกก็ได้
ทำไมถึงต้องเป็นความลับขนาดนั้น